เมื่อปรมาจารย์หยินหยาง ผู้เป็นลูกครึ่งมนุษย์และปีศาจถูกขับไล่ออกจากฝ่ายมนุษย์ เขาจะเลือกที่จะเข้ากับราชันปีศาจอสรพิษเก้าหัว หรือปกป้องแดนมนุษย์ มาหาคำตอบได้ใน The Yin Yang Master ในปี 2021 ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ปรมาจารย์หยินหยาง ใช้หลักปัญจธาตุแยกมนุษย์ออกจากปีศาจ มนุษย์ผู้มีคุณธรรมได้รวมตัวกันในสำนักหยินหยาง เพื่อฝึกฝนและจับวิญญาณชั่วร้าย เมื่อก่อนมนุษย์และปีศาจอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง แต่มีปีศาจชั่วร้ายตนหนึ่ง นามว่าเซียงหลิว อสรพิษเก้าหัว ได้อ้างตนว่าเป็นราชันปีศาจสะกดปีศาจตนอื่นให้ทำลายแดนมนุษย์ แต่ปรมาจารย์หยินหยางสามารถตอบโต้ได้โดยใช้กระบี่ถูซาน ซึ่งเป็นอาวุธเวทอันทรงพลัง พวกเขาได้ตัดหัวเซียงหลิว และขับไล่ปีศาจ จากนั้นมามนุษย์และปีศาจก็ตัดขาดจากกัน มนุษย์อาศัยในเมืองมนุษย์ ปีศาจอยู่ในแดนปีศาจ หากปีศาจตนใดล่วงล้ำดินแดน สามารถจับกุมได้ทันที และนำตัวไปขังในหอผนึกปีศาจ คืนหนึ่งณสำนักหยินหยาง เหล่าศิษย์ของสำนักต่างพากันรีบวิ่งมาที่หอผนึกปีศาจ และได้พบกับชิงหมิง พระเอกของเรื่องกำลังยืนอยู่ท่ามกลางศพของศิษย์สำนักจำนวนมาก ผู้อาวุโสได้ถามว่าเขาทำอะไรลงไป ชิงหมิงได้หันกลับมาบอกว่าศิษย์พี่ฉือมู่ถูกฆ่าตายแล้ว โดยปีศาจที่หนีออกมาจากหอผนึกปีศาจ และมันได้ขโมยศิลาเกล็ดไป แต่ผู้อาวุโสกลับไม่เชื่อที่ชิงหมิงพูด เนื่องจากชิงหมิงนั้นเป็นลูกครึ่งมนุษย์และปีศาจ แถมยังเหลือรอดเพียงคนเดียวทั้งที่คนอื่นตายทั้งหมด หัวหน้าจึงได้สั่งให้จับตัวชิงหมิงไว้ เขาจึงได้วาร์ปหนีไป ซึ่งน่าจะเป็นเวทสะพานสายรุ้งแบบชาวแอสการ์ดนะครับ เหมือนเชียว หลังจากนั้นไปหนีก็ได้เดินเข้ามา เธอคือผู้ที่จะขึ้นเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป มีคนรายงานไปหนีว่าชิงหมิงนั้นสังหารหมู่แล้วคิดจะขโมยศิลาเกล็ด ซึ่งตอนนี้เขาได้หนีไปแล้ว แต่ไปหนีก็ไม่เชื่อว่าชิงหมิงจะทำเช่นนั้น เมื่อไปหนีมองไปที่พื้น เธอก็ได้เห็นกำไลดอกระฆังตกอยู่ 7 ปีต่อมาณเมืองผิงจิง หยวนป๋อหยาองครักษ์หลวง ได้รับคำสั่งให้นำเครื่องบรรณาการออกนอกเมือง ในขณะที่เดินทางผ่านป่า เขาก็โดนคนในชุดผ้าคลุมสีดำสวมหน้ากาก3อันยืนขวางทางอยู่ หยวนป๋อหยาจึงพุ่งม้าของเขาเข้าไปหา ชักดาบแล้วเริ่มการต่อสู้ ป๋อหยาได้ใช้กระบี่ฟันไปที่หัวของพวกมันจนหลุดลง เขาคิดว่าปราบมันได้แล้ว แต่แล้วจู่ๆมือที่เหลือก็ได้ฟาดไม้ตะบองมาที่เขา แล้วมันก็เดินไปเก็บหัวที่หลุดขึ้นมา แล้วก็ได้พุ่งเข้าต่อสู้กับป๋อหยาอีกครั้ง หยวนป๋อหยาได้จังหวะจึงถีบไปที่มันทำให้มันกระเด็นออกไป จนผ้าคลุมนั้นหลุดออกเผยให้เห็นว่าเป็นปีศาจพังพร3ตัวยืนต่อกัน ในจังหวะที่หยวนป๋อหยาและพังพรกำลังจะทะยานเข้าใส่กันนั้น พลังเวทปริศนาของใครบางคนก็ได้แยกพวกเขาออกจากกัน ชายคนนั้นได้เดินเข้าสำรวจเครื่องบรรณาการ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ว่าเป็นของตน จะยึดเป็นรางวัลที่ช่วยหยวนป๋อหยากำจัดปีศาจ แต่ป๋อหยาเห็นว่าชายคนนี้รู้จักกับพังพรทั้ง3ตัวนั้นด้วย จึงได้คิดว่าเขาน่าจะเป็นพวกปีศาจเช่นกัน ป๋อหยาจะจับชายคนนั้นกลับไปรับโทษ ชายคนนั้นจึงชูยันขึ้นมา หยวนป๋อหยาจึงรู้ว่าเขาเป็นคนของสำนักหยินหยางผู้มีนามว่าชิงหมิง แล้วชิงหมิงก็ได้ปายันใส่เขาทำให้เขาลื่นล้มทุกครั้งที่ก้าวเท้า จากนั้นก็ได้เป่าปากเรียกเหล่าปีศาจมาช่วยกันขนเครื่องบรรณาการหนีไป หลังจากที่พวกชิงหมิงจากไปแล้ว ก็มียันแผ่นหนึ่งร่วงลงมาหาหยวนป๋อหยาเขาจึงได้เก็บมันไว้ณสำนักหยินหยาง ปีศาจอีกาดำได้แอบลอบเข้ามาร่ายมนต์ดำใส่ลูกศิษย์คนหนึ่งของสำนัก ในขณะเดียวกันที่หอผนึกศิลาเกล็ดกำลังมีการสวดมนต์อยู่ แต่แล้วผู้อาวุโสก็รู้สึกได้ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่หอผนึกปีศาจจึงรีบพาเหล่าลูกศิษย์บางส่วนวิ่งออกไป ปีศาจอีกาดำที่แอบอยู่บนหลังคาเห็นทางสะดวกก็บุกเข้าไปที่หอผนึกศิลาเกล็ด ทางด้านลูกศิษย์ที่โดนมนต์ดำร่ายใส่นั้น ไปหนีที่ตอนนี้ได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักแล้ว ก็ได้คลายผนึกให้จนกลับคืนสติกลับมาแล้วรีบกลับไปดูที่หอผนึกศิลาเกล็ด ปีศาจอีกาดำได้ทำการปลดผนึกศิลาเกล็ด แต่ก่อนที่มันจะนำศิลาหนีไปได้นั้น ไปหนีก็ได้เข้ามาพอดี แล้วร่ายมนต์ปิดผนึกใหม่ กักขังปีศาจอีกาดำไว้ได้หนึ่งตัว ส่วนอีกตัวก็ได้เอาศิลาเกล็ดหนีออกไปทางหลังคา ไปหนีรีบปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วใช้ธนูยิงปีศาจอีกาดำนั้นตกลงไปในป่า ปีศาจอีกาดำร่วงลงมาตรงจุดที่ปีศาจพังพรทั้ง3ตัวนั้นอยู่พอดี ปีศาจพังพรเห็นศิลาเกล็ดมีแสงแดงระยิบระยับเลยคิดว่าเป็นของมีค่า จึงเข้ามาฉวยไว้แล้ววิ่งหนีไป เป็นเวลาเดียวกันกับที่ศิษย์หยินหยางนั้นไล่ตามปีศาจอีกาดำมาทันและพยายามจะจับมัน แต่มันก็หนีไปได้ศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งพยายามจะเอาศิลาเกล็ดขึ้นจากปีศาจพังพร เมื่อเห็นว่ามันสู้ไม่ได้ มันจึงได้รีบกลืนศิลาลงท้องไป เพื่อนพังพรเห็นว่าอาการของมันไม่ค่อยดี จึงได้รีบพามันหานกลับมาที่บ้านของชิงหมิง ปีศาจอีกาดำที่หนีรอดมาได้ ได้กลับมารายงานปีศาจหิมะว่าได้ศิลาเกล็ดมาแล้ว แต่ปีศาจพังพร3ตัวมาชิงเอาไป ปีศาจหิมะรู้ว่าพังพรทั้ง3ตัวนั้นเป็นบริวารของชิงหมิง จึงคิดว่าชิงหมิงนั้นรู้แผนการของนางแล้ว จากนั้นนางก็ได้ฆ่าปีศาจอีกาดำเนื่องจากทำงานพลาด แล้วนางก็รายงานหัวหน้าของนางว่าได้ศิลาเกล็ดออกมาจากหอผนึกแล้ว เมื่อปีศาจพังพรกลับมาถึงบ้าน ก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชิงหมิงฟัง ชิงหมิงตรวจดูอาการของพังพรทว่าเจ้าพังพรนั้นกลับปล่อยไอควันสีดำออกมาจากปาก เมื่อชิงหมิงรู้สึกตัวก็ได้พบว่าตนเองนั้นอยู่ในมิติอันดำมืด มีเสียงพูดคุยกับเขาว่าในที่สุดศิลาเกล็ดก็ออกมาจากสำนักหยินหยาง ให้ชิงหมิงนั้นช่วยพามันกลับมาอย่างโลก จากนั้นชิงหมิงก็ได้อุ้มพังพรตัวนั้นไปวางไว้ในห้องห้องหนึ่ง แล้วใช้ยันปิดผนึกเอาไว้ แล้วสั่งให้ปีศาจสาวดูแลพังพรให้ด้วย ส่วนเขานั้นจะไปยังดินแดนปีศาจ ณ สำนักหยินหยาง ผู้อาวุโสกล่าวว่าคนที่ขโมยศิลาเกล็ดไปนั้นเป็นบริวารของชิงหมิง ชัดเจนว่าเมื่อ7ปีก่อนนั้นชิงหมิงทำงานพลาดไป ตอนนี้จึงได้ทำการอีกครั้ง ควรไปจับตัวคนทรยศชิงหมิงมาลงโทษ ไปหนีจึงจะรับหน้าที่นี้เอง ย้อนไปในอดีต ชิงหมิง ไปหนี และฉือมู่ได้ร่ำเรียนในสำนักหยินหยางด้วยกัน อาจารย์ได้เล่าว่าเมื่อ100 ปีก่อนเหล่าผู้อาวุโสในสำนักได้เสียสละชีวิตเพื่อตัดหัวปีศาจเซียงหลิว แต่เนื่องจากมันเป็นอสรพิษเก้าหัวที่ทรงพลัง แม้ร่างจะถูกทำลายไปแล้ว แต่พลังไม่แตกสลาย และได้ถูกสะกดไว้ในศิลาเกล็ดซึ่งถูกผนึกไว้ในหอคอยแห่งนี้ จึงต้องพิทักษ์ศิลาเกล็ดเอาไว้ให้ปลอดภัย นี่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสำนัก แล้วสั่งให้เหล่าลูกศิษย์สวดอาคมป้องกัน ชิงหมิงนั้นได้ยินเสียงเซียงหลิวว่าให้ปลดปล่อยและร่วมมือกับมันอย่าไปสวด เขาจึงลุกขึ้นมาตะโกนว่าไม่ ฉือมู่ได้วิ่งเข้าไปดูอาการของชิงหมิง แต่ก็โดนชิงหมิงนั้นระเบิดพลังใส่จนกระเด็น ฉือมู่จึงรีบไล่เวทสะกดชิงหมิงทันทีแล้วบอกว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือปีศาจก็ต้องควบคุมตนเอง ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการทำลายตนเองเช่นกัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ไปหนีได้มาคารวะหลุมศพของฉือมู่ แล้วกล่าวว่าจะไปจับตัวชิงหมิงกลับมา ส่วนหยวนป๋อยาได้กลับมาที่จวน และขอไปทวงคืนเครื่องบรรณาการที่โดนขโมยไปคืน หัวหน้าจึงให้เวลาเขา3 วัน ไม่เช่นนั้นก็จะยึดทรัพย์ของเขาแทน ป๋อหยาจึงได้มาคุยกับคนในตลาดแล้วจึงทราบว่ามีคนชื่อเหยียนเหยียนเลอเป็นผู้มีอาคมและเชี่ยวชาญด้านปีศาจให้ไปถามคนผู้นั้นเรื่องชิงหมิง หยวนป๋อหยาจึงได้เข้ามาหาคนผู้นั้นในซุ้ม แล้วเล่าผ่านม่านว่าเขาอยากหาตัวชิงหมิง เนื่องจากการต่อสู้กันนั้นชิงหมิงพ่ายแพ้แล้วหนีไป แต่สตรีที่อยู่ในหลังม่านนั้นกลับจับตัวเข้ามัดเอาไว้แล้วแดกดันเขาว่ามาสู้นางยังไม่ได้เลย แล้วชิงหมิงทำไมต้องหนีเขาด้วย ส่วนเหยียนเหยียนเลอตัวจริงนั้นกลับถูกนางมัดเอาไว้ตรงนั้น หญิงสาวผู้นี้มีนามว่าเฉินเลอนางเดินเข้าไปขู่เหยียนเหยียนเลอแล้วบอกให้บอกที่ซ่อนของแผนที่ไปแดนปีศาจไม่ได้แผนที่มาเหยียนเหยียนเลอก็บอกว่าไม่ใช่ใครก็ตามก็จะเข้าแดนปีศาจได้ ที่ชิงหมิงเข้าออกได้นั้นเพราะเขาเป็นครึ่งปีศาจและมีผ้ายันของสำนักป๋อหยาได้ยินดังนั้นก็บอกว่าเขาเองก็มีผ้ายันเช่นกันเฉินเลอจึงแก้มัดให้ แล้วทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปแดนปีศาจด้วยกัน เมื่อไปถึงประตูทางเข้าแดนเฉินเลอก็ใช้ยันเปิดประตูทำให้มีสะพานเดินข้ามไปยังแดนปีศาจปรากฏออกมา แล้วทั้งคู่ก็ข้ามไป เมื่อเข้ามาถึงแดนปีศาจพวกเขาก็ได้เอาน้ำใบพลัมมาพรมตัวเองเพื่อกลบกลิ่นมนุษย์ จากนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปยังหอคอยแดงที่รับผิดชอบดูแลแดนปีศาจซึ่งชิงหมิงเองก็มาติดต่อค้าขายกับนายด่านที่นี่ ไม่นานเฉินเลอและหยวนป๋อหยาก็ได้พบกับชิงหมิง ป๋อหยาจะจัดการชิงหมิงแต่เฉินเลอกลับเข้ามาขวางไว้ ชิงหมิงได้เขียนชื่อหยวนป๋อหยาลงในยันแล้วปาใส่เขาทำให้มีด้ายแดงเกิดขึ้นที่มือของเขา ซึ่งก็คืออาคมบริวารทำให้ป๋อหยาไม่สามารถขัดขืนเขาได้ แล้วชิงหมิงก็ได้เดินเข้าไปยังหอคอยแดง ชิงหมิงเดินเข้าไปหานายด่าน เขาบอกว่าเขามาเอากระบี่ถูซาน แต่นายด่านกลับบอกว่าไม่มีของนั้น ชิงหมิงจึงได้ใช้พลังยกสมบัติของนายด่านให้ลอยขึ้นมา แล้วขู่ว่าจะทำลายสมบัติของนายด่านทิ้งให้หมด ชิงหมิงบอกว่าหลังจากที่สำนักหยินหยางให้ยืมกระบี่มาควบคุมปีศาจนายด่านนั้นก็ได้ยึดไว้เป็นของตนเอง นายด่านจึงได้ยอมรับแล้วถามว่ากระบี่ใช้ฆ่าราชาปีศาจไปแล้วจะเอาไปทำอะไร ชิงหมิงจึงตอบว่าร่างตายไปแล้วแต่วิญญาณยังอยู่ นายด่านจึงให้ชิงหมิงเอาของมาแลกเปลี่ยน เขาจึงได้เสนอให้แลกเปลี่ยนกับคนเป็นๆ2คน ซึ่งก็คือหยวนป๋อหยาและเฉินเล่อนั่นเอง นายด่านจึงให้ลูกน้องจับตัว2คนนั้นมา จับเฉินเล่อมัดเอาไว้ ส่วนป๋อหยานั้นถูกจับเข้าลานประลองให้ต่อสู้กับปีศาจ มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่จะรอดจากลานประลองแห่งนี้ไปได้ เมื่อเริ่มการประลอง ปีศาจภูตแดงตัวน้อยก็เดินออกมา มันไม่เคยแพ้ และไม่เคยออกจากลานประลองแห่งนี้ ภูตแดงนั้นเข้าไปกัดหยวนป๋อหยา เขาจึงยกตัวมันขึ้นมาแล้วสะบัดออกไป แล้วเริ่มชกใส่มันรัวๆ แต่ยิ่งภูตแดงโดนโจมตีมากเท่าไหร่ ตัวของมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเท่านั้น นั่นคือไม้ตายของมันนั่นเอง จากนั้นภูตแดงก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ และเริ่มลุกไล่โจมตีหยวนป๋อหยา ทางด้านนายด่านนั้นก็ได้พาชิงหมิงไปยังที่เก็บกระบี่ถูซาน ระหว่างทางที่ชิงหมิงไปก็ได้แอบปล่อยยันที่พับเป็นรูปนกเอาไว้ ชิงหมิงเข้าไปในห้องที่เก็บกระบี่ เมื่อปลดผนึกออกและได้กระบี่มาครอบครอง เขาก็โดนศิษย์สำนักยินหยางที่มาดักรอเขาอยู่เข้าล้อม แต่นั่นก็ไม่คารนามือเขา เพียงแค่สะบัดพัดก็ทำลายวงล้อมออกไปได้แล้ว แล้วก็ใช้คาถานี้ออกมาได้อย่างง่ายดาย ส่วนนกยันนั้นก็บินลงไปยังเท้าของภูตแดงทำให้มันล้มลงทุกครั้งที่ก้าวเท้า ชิงหมิงไม่ต้องการทำร้ายพวกศิษย์สำนักหยินหยาง จึงได้ใช้ม่านพลังใส่พวกเขา แต่ไปหนีก็ได้เข้ามาต้านเขาไว้ได้ ไปหนีให้ชิงหมิงขึ้นศิลามา แต่เขากลับวิ่งหนีไป จากนั้นชิงหมิงก็ใช้คาถาวงกตกับไปหนี ไปหนีบอกว่านางอยากได้ศิลาเกล็ดที่ปีศาจพังพรขโมยไปคืน แต่ชิงหมิงก็ปฏิเสธว่าพังพรไม่ขโมยศิลาเกล็ดแน่ เพราะมันไม่ใช่ปีศาจที่ชั่วร้าย หลังจากนั้นไปหนีก็ได้ใช้วิชาทำให้รู้ตำแหน่งของชิงหมิง เธอจึงได้พุ่งคาถาเข้าไปใส่เขา และทำลายอาคมของชิงหมิงลงได้เฉินเล่อที่ดูการต่อสู้อยู่ได้ตะโกนบอกหยวนป๋อหย่าว่าให้ทุบจมูกของภูตแดงซึ่งเป็นจุดอ่อนของมัน เขาจึงทำตามนั้นจนทำให้ตัวของมันหดเล็กลงเรื่อยๆ และสามารถเอาชนะมันได้ แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ฆ่ามัน จากนั้นป๋อหย่าก็รีบปีนหนีออกจากสนามประลอง ช่วยเฉินเล่อหนี ภูตแดงนั้นซาบซึ้งที่หยวนป๋อหย่าไว้ชีวิตของมัน มันจึงต่อสู้ปกป้องเขาและติดตามเขาไป ทางด้านไปหนีและฉิงหมิงก็ได้ใช้พลังยื้อยุดกระบี่ถูซานจนกล่องของมันแตกออกทำให้กระบี่ตกลงมาอยู่ตรงหน้าหยวนป๋อหย่าเขาหยิบกระบี่ขึ้นมาฟาดฟันใส่เหล่าปีศาจจนหนีออกมานอกหอคอยแดงได้ชิงหมิงก็ได้เข้ามาร่วมต่อสู้กับพวกเขาด้วย ชิงหมิงบอกให้ป๋อยาส่งกระบี่มาให้ แต่เขาก็ไม่ทำตาม จากนั้นศิษย์สำนักยินหยางก็ได้เข้ามาล้อมไว้ และปล่อยพลังใส่พวกของชิงหมิงทำให้เขาต้องกางพลังปกป้องคนทั้งสองจนมีช่องโหว่แต่ไปหนีก็ได้เข้ามากางม่านพลังปกป้องเขาไว้ จนนางได้รับบาดเจ็บ ชิงหมิงได้เข้าไปประคองนางด้วยความโกรธธาตุปีศาจในตัวจึงกำเริบ เขาสะบัดพัดใส่ศิษย์สำนักยินหยางจนกระเด็น แล้วก็ได้วาร์ปหายตัวไปพร้อมกับเฉินเล่อหยวนป๋อหยาและก็ภูตแดง พวกเขาได้วาร์ปกลับมาที่บ้านของชิงหมิง ชิงหมิงรีบอุ้มไปหนีเข้าไปในบ้านเพื่อทำแผลให้นาง ชิงหมิงนั้นเห็นกำไลดอกระฆังที่ไปหนีติดตัวมาด้วย ก็ได้นึกถึงความหลังว่านางได้มอบกำไลนี้ให้กับเขา เพื่อเป็นเครื่องหมายว่าให้ชิงหมิงเป็นบริวารของนาง นางบอกว่าขอเพียงปีศาจมีเจ้านายก็ย่อมมีบ้าน ไม่มีวันกลายเป็นปีศาจชั่วร้าย ชิงหมิงจึงยอมตกลงตามนั้น เมื่อไปหนีได้สติ นางก็ได้เอาคาถาจ่อชิงหมิง ชิงหมิงให้สัญญากับนางว่าจะช่วยสืบหาความจริง แต่นางก็ไม่ไว้ใจเขา เขาจึงเล่าว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าฉือมู่เมื่อ7 ปีก่อน คืนนั้นเป็นเวรของเขาพิทักษ์ศิลาเกล็ด แต่ฉือมู่กลับบอกว่าจะเฝ้าให้แทน คืนนั้นเป็นคืนปล่อยผี เขาจึงสวดอาคมเพื่อไม่ให้เซียงเหลียวเข้าสิงเขา แต่เมื่อเห็นว่าที่หอคอยเกิดเรื่องจึงรีบวิ่งไปดู แล้วก็ได้พบว่าพี่น้องร่วมสำนักนอนตายเกลื่อนพื้น หอคอยผนึกละลายไปแล้ว ชิงหมิงได้พบกับปีศาจหิมะที่หลุดออกมาจากหอผนึกปีศาจ นางได้ดึงตัวฉือมู่เข้ามา ปล่อยพลังหิมะใส่ชิงหมิง พร้อมทั้งโยนร่างฉือมู่เข้ามาด้วย ชิงหมิงปล่อยพลังปกป้องตนเอง จนร่างของฉือมู่นั้นแตกสลายไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นปีศาจหิมะก็ได้หายตัวไป แต่ไปหนี่ก็ยังไม่เชื่อ ชิงหมิงจึงถามว่าถ้าไม่เชื่อใจเขาทำไมยังเก็บกำไลดอกระฆังนี้ไว้อยู่ ทางด้านเฉินเล่อและหยวนป๋อหยาที่อยู่ด้านนอก เมื่อเห็นว่ามีห้องหนึ่งที่มียันแปะเอาไว้ด้านหน้ามีเสียงดังออกมา ป๋อหยาจึงดึงแผ่นยันนั้นออก เพราะคิดว่าด้านในอาจมีเครื่องบรรณาการของเขาที่ถูกชิงหมิงขโมยมาอยู่ ทันใดนั้น พังพรที่โดนเสียงก็กระโจนออกมา ชิงหมิงไม่มีทางเลือก เขาจึงได้จับมันกดลงกับพื้น แล้วสั่งให้หยวนป๋อหยาใช้กระบี่ถูซานแทงใส่มันซะ ร่างพังพรจึงสลายไปเหลือแต่เพียงศิลาเกล็ด เมื่อเห็นดังนั้น ไปหนีจึงเก็บศิลาเกล็ดขึ้นมาแล้ววาร์ปกลับไป พร้อมทั้งปักใจว่าเป็นชิงหมิงนี่แหละ ที่ขโมยศิลาเกล็ดมา แล้วจึงได้กล่าวว่านางเมตตาให้โอกาสเขาพาพวกปีศาจจากไป คืนนั้นพวกชิงหมิงได้ทำสุสานให้แก่พังพร เฉินเล่อได้เล่าเรื่องตอนเด็กของนางให้หยวนป๋อหย่าฟังว่านางถูกพี่สาวที่เป็นปีศาจเก็บมาเลี้ยง ชิงหมิงเคยช่วยเหลือพวกนาง นางจึงตั้งใจที่จะเป็นบริวารของเขา และบอกป๋อหย่าว่าชิงหมิงใช้ยันช่วยทำให้เขาเอาชนะพูดแดงได้ ป๋อหย่าได้ยินเรื่องอาคมก็ได้รีบบอกให้ชิงหมิงถอนอาคมด้ายแดงให้ แต่ปีศาจต้นไม้แม่บ้านของชิงหมิงกลับเฉลยว่าคาถานี้ใช้กับมนุษย์ไม่ได้ ชิงหมิงคงแค่ต้องการล้อเล่นเท่านั้น ไปหนีได้ว่ามาโผล่ที่ป่าไผ่เหล่าศิษย์ของสำนักนั้นได้มาดักรออยู่แล้ว นางได้มอบศิลาเกล็ดให้แก่ผู้อาวุโส แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยเวทระเบิดหิมะ พวกไปหนีได้กางเกราะป้องกันไว้ได้ทัน แต่ศิษย์บางคนที่ช้ากลับถูกแช่แข็งไป ปีศาจหิมะได้ปรากฏตัวออกมา แล้วต่อสู้กับคนของสำนัก จนสังหารศิษย์ได้ทั้งหมด ผู้อาวุโสได้มอบศิลาเกล็ดให้ไปหนีและบอกว่าให้หนีไป ปีศาจหิมะได้เข้ามาแย่งศิลาเกล็ดกับไปหนี ผู้อาวุโสจึงได้เข้ามาขัดขวางไว้จนโดนฆ่าตาย จากนั้นไปหนีที่ยังไม่หายดีจากอาการบาดเจ็บ ก็เข้าต่อสู้กับปีศาจหิมะ และมีแนวโน้มว่าจะเสียท่า ทันใดนั้น ชิงหมิงพร้อมกระบี่ถูซานก็ปรากฏตัวออกมาช่วยไปหนีไว้ได้ และบอกปีศาจหิมะว่าจะล้างแค้นเรื่องเมื่อ7 ปีก่อน ปีศาจหิมะบอกให้ชิงหมิงไล่ตามนางไป ก่อนไป ไปหนีก็ขอโทษที่ไม่ยอมเชื่อใจเขา ชิงหมิงไล่ตามมาสู้กับปีศาจหิมะ และจัดการสังหารนั่งลงได้ ก่อนตาย ปีศาจหิมะได้เปิดเผยความจริงว่านายของมันก็คือฉือมู่ ปีศาจหิมะยังเล่าว่าเหตุการณ์คืนนั้นฉือมู่เป็นคนปล่อยนางออกจากผนึก ในขณะเดียวกันฉือมู่ก็เดินเข้ามาหาไปหนีพร้อมทั้งมือปีศาจที่มีสภาพถูกตัดออกมา มันก็คือมือของเขาที่กลายสภาพเนื่องจากสัมผัสกับศิลาโดยตรง จนถูกตัดออกมาจากร่าง เพราะในตอนนั้นศิลามีพลังมากเกินไป มีเพียงปีศาจเท่านั้นที่จะจับต้องได้ เขาได้เข้ามาแย่งศิลาเกล็ดไปและบอกไปหนีว่า เขาอยากมีพลังปีศาจที่ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าลูกครึ่งปีศาจอย่างชิงหมิง ยังมีพลังมากขนาดนั้น ถ้าได้พลังของราชาปีศาจมา เขาจะต้องไร้เทียมทานแน่นอน จากนั้นก็ร่ายคาถาสะกดไปหนีไว้ แล้วฉือมู่ก็รวมตัวเข้ากับศิลาเกล็ดทำให้ร่างของเขานั้นกลายร่างเป็นปีศาจเต็มตัว ราชันปีศาจคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ฉือมู่ได้กลับมายังแดนปีศาจแล้วปล่อยพลังควันสีดำปกคลุมน่านฟ้าเมืองปีศาจทำให้เหล่าปีศาจโดนสะกดและตกเป็นทาสของเขาและเตรียมตัวเข้ารุกรานแดนมนุษย์เพื่อปกครองทั้งสองภพทางด้านบริวารของฉิงหมิงนั้น ปีศาจสาวได้แจกยันให้เหล่าบริวารเอาปิดจมูกเอาไว้จะได้ไม่โดนสะกดและตั้งใจว่าจะปกป้องเมืองผิงจิงเอาไว้ให้ได้ส่วนฉิงหมิงนั้นมาหาฉือมู่ที่หอคอยแดงและสอบถามเรื่องราวในอดีตและฉือมู่ก็ยอมรับว่าเขาเองก็คือตัวการของเรื่องราวทั้งหมดฉือมู่บอกว่าตอนนี้เขาได้ยินเสียงของเซียงหลิวและได้พลังของศิลาเกล็ดมาครอบครองเขาจึงเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าชิงหมิงไม่ยอมก้มหัวให้ก็ตายซะจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กันชิงหมิงได้ใช้กระบี่ถูซานแทงใส่ฉือมู่ทว่ากระบี่กลับไม่อาจทำอะไรมันได้เลยฉือมู่ได้ค่อยๆถอนกระบี่ออกมาแล้วก็ซัดชิงหมิงจนกระเด็นออกไปส่วนพวกบริวารของชิงหมิงได้มาที่สะพานวิญญาณปีศาจหนูได้ช่วยกันกัดแทะทำลายสะพานส่วนปีศาจสาวได้กลายร่างเป็นต้นไม้ยักษ์ขวางทางสะพานเอาไว้และบริวารที่เหลือก็ได้ปีนขึ้นต้นไม้เตรียมพร้อมต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่โดนฉือมู่สะกดทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันไปได้พักหนึ่งปีศาจที่ถูกสะกดก็หยุดลงนั่นก็เพราะนายของมันฉือมู่ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วมันจับตัวชิงหมิงเอาไว้แล้วก็ได้ใช้เดือยปีศาจทิ่มแทงอกของชิงหมิงต่อหน้าลูกน้องของเขาแล้วก็โยนเขาตกจากสะพานไปปีศาจดอกไม้ได้บอกคำสั่งเสียของชิงหมิงว่าถ้าเขาตายให้เหล่าบริวารแยกย้ายกันไปไม่ต้องตายตามเขาแต่เหล่าบริวารกลับเลือกที่จะต่อสู้ปกป้องเมืองให้ถึงที่สุดพวกหนูได้แจ้งว่าสะพานใกล้จะพังแล้วจากนั้นสะพานก็พังลงตรงกลางทำให้เหล่าปีศาจนั้นร่วงตกสะพานไปได้จำนวนหนึ่งทางด้านชิงหมิงที่ตกลงมาภายในใจของเขาก็ได้เกิดภาพนิมิตของเซียงหลิวซึ่งมันได้บอกให้ชิงหมิงมาแทนที่ฉือมู่รวมร่างกับมันการที่ฉือมู่แทงทะลุหัวใจของเขานั้นทำให้ชิงหมิงและเซียงหลิวเชื่อมโยงกันและมีแค่ชิงหมิงเท่านั้นที่จะทำให้มันฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้แต่เขาก็ปฏิเสธและยอมที่จะทำลายตนเองเซียงหลิวจึงให้ชิงหมิงเห็นภาพของเหล่าบริวารที่กำลังต่อสู้จนตัวตายพร้อมทั้งบอกว่าชีวิตของไปหนีก็อยู่ในกำมือของชิงหมิงนะถ้าชิงหมิงรับเซียงหลิวเป็นนายและกลายเป็นปีศาจที่แท้จริงเขาจะมีพลังจัดการฉือมู่ได้แต่ชิงหมิงกลับรู้ทันว่าเป็นเซียงหลิวเองนั่นแหละที่ใช้ฉือมู่ให้มาก่อความวุ่นวายในสองโลกเพื่อบังคับให้เขาอยู่ใต้การควบคุมแล้วชิงหมิงก็รายคาถาย้อนกลับเพื่อทำลายตนเองนั่นจะทำให้เซียงหลิวติดอยู่ในร่างของฉือมู่ไปตลอดกาลพร้อมทั้งบอกให้มันยอมรับเขาเป็นเจ้านายและเชื่อฟังคำสั่งเขาเซียงหลิวจึงยื่นข้อเสนอว่าถ้ามันกลายเป็นบริวารของเขาเขาจะต้องมาอยู่ฝ่ายปีศาจและตัดขาดจากพวกมนุษย์จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้ารวมร่างกันตัดกลับมาที่การต่อสู้บนสะพานบริวารของชิงหมิงได้พยายามทำลายสะพานที่เหลือป๋อหยาที่ต่อสู้เป็นแนวหน้ากำลังจะถูกปีศาจปลานายด่านเข้าจู่โจมทว่าภูตแดงก็ได้เข้ามาขวางไว้จนมันถูกแทงที่หน้าอกมันจึงตัดสินใจ ล็อกตัวปีศาจปลา แล้วกระแทกสะพานจนพังทลาย และตกลงไปยังด้านล่าง ก่อนตายมันได้คืนร่างเป็นปีศาจน้อย พร้อมทั้งส่งยิ้มเพื่อกล่าวลากับป๋อหยาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ฉือมู่ก็ได้ใช้มือปีศาจมายึดเกาะเป็นสะพาน ให้เหล่าปีศาจข้ามไป ทันใดนั้นชิงหมิงก็ได้พุ่งตัวขึ้นมาจากด้านล่าง กระแทกมือปีศาจตกลงไปจากสะพาน จากนั้นก็ได้พุ่งเข้าใส่ฉือมู่ ทว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ชิงหมิงกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบ แม้ฉือมู่จะประสานการจู่โจมกับมือยักษ์อย่างเต็มที่ ชิงหมิงทะยานร่างเข้าทะลวงมือยักษ์นั้น แล้วใช้มือแทงทะลุหน้าอกของฉือมู่ ชิงศิลาเกล็ดออกมา ร่างของฉือมู่ค่อยๆสลายไป อาคมที่สะกดไปหนีเอาไว้ก็คลายออก หมอกดำที่ปกคลุมเมืองก็ค่อยๆสลายไป ไปหนีที่ฟื้นขึ้นมาได้รีบมาที่สะพานวิญญาณ บอกให้ชิงหมิงกลับไปสำนักกับนาง แต่ชิงหมิงก็ปฏิเสธ พร้อมทั้งทำลายศิลาเกล็ดนั้นซะ ไม่ให้มันสามารถครอบงำใครได้อีก เขาได้ถอนอาคมบริวารให้เหล่าบริวารทั้งหมด และเดินกลับเข้าแดนปีศาจไป หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่หยวนป๋อหยา เขาเล่าว่าเขาถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษปกป้องสะพานปีศาจ โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวของชิงหมิงเลย และในฉากสุดท้ายป๋อหยาก็ได้พบกับเฉินเลอร์ทั้งคู่ยิ้มให้แก่กัน แล้วหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เรื่องหยินหยางมาสเตอร์ในปี 2021 ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.4 คะแนน ได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศสดจากฝั่งคนดูของเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 76%
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ